ก็บาป นะครับ แต่ถ้าว่า หยิบของสินค้านั้นขึ้นเหนือ เหนือพื้นนะ พ้นจากพื้นเนี่ย จะกลายเป็นอทินนาทานทันที นะทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะ หนึ่ง สินค้านั้นหรือว่าทรัพย์สมบัตินั้นไม่ใช่ของเราเป็นของคนอื่น มีจิตน้อมมาใส่ตน นะก็คือมีจิตอยากจะได้ พอมีจิตอยากจะได้เอื้อมมือไปจับสินค้านั้นหรือวัตถุนั้น หยิบขึ้น พ้นพื้น แค่หยิบขึ้นพ้นพื้นเท่านั้นนะครับเป็นอทินนาทานเลย นี่สองสองกรรมเลยนะสองวาระเลยทั้งอทินนาทานทั้งอภิชฌา นะครับ นะ แต่ถ้าว่ายกขึ้นเหนือพื้นแล้วเอาวางลงคืน นะเอาวางลงคืน จะเป็นโมฆะไหม อทินนาเป็นโมฆะไหม ไม่เป็นนะ เพราะล่วงกรรมบทแล้ว นะถึงแม้ นะจะ เอาไว้คืนเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เป็นโมฆะ ก็ถือว่าล่วงกรรมบทอยู่ดี เป็นอทินนาทานอยู่ดี นี่เพราะจิตมันไปแล้วมันครบองค์ธรรมแล้วจะต่างกับกฎหมายบ้านเมืองนะ กฎหมายบ้านเมืองนี่ข้อหาลักทรัพย์เนี่ย ถ้าสิ่งของนั้นยังไม่ได้เอาไปเนี่ยไม่ถือว่า ทำ ขโมยสิ่งของ ต่างกันนะระหว่าง กฎหมายบ้านเมืองกับ เรื่องของ อทินนาทานเรื่องของศีลธรรมเรื่องของศีลต่างกันเลย นะ นะครับต่างกันเลยเพราะฉะนั้น สองวาระ สองวาระคือสองอย่างเลยทั้งอทินนาทานทั้งอภินทั้ง อภิชฌาเลย นะบาปกรรมสองขั้นเลยนะครับนะ อ่ะ สิ่งของนั้น เป็นสิ่งของที่ปราณีต นะถ้าขโมยสิ่งของที่ปราณีต นะเช่น พวกโจรกรรมชอบ ทำทีไปทำบุญที่วัด นี่ ทำนะทำบุญที่วัดนี่ก็ นะจริงๆก็จิตอกุศลอยู่แล้วนะคิดจะไปลักของในวัด นะ เห็นเป็นข่าวบ่อยๆเนาะนะพวกนี้ ทำทีไปทำบุญที่วัดแหม นะใจบุญแต่ ท่าท่าทีเหมือนคนใจบุญแต่ที่ไหนพระใจบาป นะจะไปลักเงินบริจาคทางวัดเขาใส่ตู้บริจาคไว้ นี่ นะ กล้องทีทีทีวีหรือว่าจ้องกล้องวงจรปิดนี่จับได้ นะ นี่ถ้าเงินมากก็บาปมากความประณีตนะ สินค้านั้น อขออภัยหรือวัตถุนั้นมีค่ามากก็บาปมาก แหมถึงขนาดจะขโมยพระประธานเลยก็มีเนาะ พระประธานนี่ทำด้วยทอง นะจะทำยังไงจะนะ นะลักพระประธานไปได้นี่ ถึงขนาดนั้นเลยนี่ นะแล้วสิ่งของนั้นก็ปราณีตด้วยราคามากด้วยนะ พระประธานนี่ นะทำด้วยทอง ราคา แพงด้วยเนี่ย นี่แหละครับบาปมาก และสิ่งของนั้นก็ไม่ใช่ ของเล็กด้วยของใหญ่ด้วยพระประธานนะ องค์เบ้อเร่อเลยนะ และข้อที่สามก็คือ นะเพราะ ของบุคคล ยิ่งด้วยคุณ ของวัด นะยิ่งด้วยคุณไหม พระคุณเจ้าเป็นผู้มีศีล นะสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท บาปมากเลยนะ โดยเฉพาะพระคุณเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมี กิเลสน้อยเนี่ยโอ้โห ยิ่งบาปหนักเลย นี่ นะครับ เราจะเห็นข่าวนะพวกโจรใจบาปลักของในวัดโอ้โหอย่างนี้นรกขุมใหญ่เลยนะ นะครับถือว่าบาปหนักเลย เป็นของสงฆ์ไม่ใช่ของชาวบ้านธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็ถือว่าบาปอยู่แล้ว นี่ของสงฆ์เลย นะ นะคุณธรรมของท่านก็เยอะ นะยิ่งเป็นพระที่ปฏิพฤติปฏิบัติดีวัดสายวิปัสสนาแล้วโอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงเลยเนาะบาปหนักเลยนะพวกนี้ นี่ นรกขุมใหญ่เลย นะครับ อ่ะ มาดูข้อที่สี่ เพราะกิเลสแรงกล้า เนี่ย กิเลสแรงกล้านี่ก็บาปหนัก นะทำด้วย กิเลสแรงกล้าก็ เช่น คิดอยากจะ ได้ทรัพย์ เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ นะ คิดทุกวันทุกวันจะหาวิธีจะ เอาของเขาให้ได้ นะวันนี้คิดไม่ออกพรุ่งนี้คิดใหม่ นะคิดอยากจะเอามาให้ได้ นะคิดว่าถ้าได้มาคงจะมีความสุขนะสบายไปทั้งชาติอย่างเงี้ย เหมือนอย่างที่เล่าจะขโมยพระประธาน นะ คิดทุกวันทุกวันทำยังไงจะ เอาออกมาได้ เออจะหาวิธีทิปทุบกำแพงวัดจะหาวิธีทุบโบสถ์โอ้โหเนี่ย คิดถึงขนาดนั้นเลยนี่กิเลสแรงกล้าเนี่ย นี่ นะ นะมีความพยายามนะข้อที่ห้าก็คือมีความพยายามมีความเพียรนั่นเองก็เหมือนกัน นะมีความพยายามมีกิเลสแรงกล้านี่บาปยิ่งหนัก นะทำวันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้เอาใหม่ เออ ดูลาดเราแล้วคนวันนี้ไม่สะดวกนะวันหลัง มาดูลาดเราใหม่ นะจะขโมยจะเอาวัตถุสิ่งของของคนอื่นเขานี่ ใช้เวลา นะต้องใช้เวลาคือคือความเพียร วันนี้เอาไม่ได้พรุ่งนี้มาคิดใหม่ <laughs> อย่างนี้ครับ ท่านจึงบอกว่าเพราะความ พยายามกล้านะครับก็คือ มีบาปมากได้บาปมากนะ นะครับนี่ก็คือ ให้โทษมากให้โทษน้อยอยู่ที่ห้าข้อนี่แหละครับ เรามาดูผลของอภิชฌา นะ ผลของอภิชฌาเนี่ย ความเพ่งความเพ่งเล็งอยากได้ ของของบุคคลอื่นที่ ไม่ถูกต้องนะ ได้มาอย่างไม่ถูกคลองของธรรม หรือผิดธรรมนะครับ นะ ถึงเรียกว่าอภิชฌา นะถ้าครบองค์ธรรมแล้วก็ ลงอบายอย่างเดียวนะครับหนักครับ อภิชฌานี่หนัก หนักกว่าปาณาติบาตอีก นะครับหนักกว่า กาเมสุมิจฉาจารอีกหนักกว่าอทินนาทานอีกนะครับถ้าครบองค์ธรรมสองนี่ สิ้นใจเพราะกายแตกก็ลงอบายอย่างเดียวนะครับ นะครับมาดูว่าผล ที่ได้รับ หลังจากไปตกนรกมาแล้วหรือลงอบายภูมิมาแล้วนะ ก็คือผลหลังจาก นะเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือในชีวิตประจำวันที่เป็นมนุษย์นี่แหละครับเรียกว่าประวัติการ นะครับก็มีอยู่ห้าข้อด้วยกัน มีอยู่สี่ข้อด้วยกันขออภัยนะครับ ข้อที่หนึ่ง เสื่อมในทรัพย์และคุณงามความดี นะเสื่อมในทรัพย์และคุณงามความดี อันนี้แน่นอนครับนะจิตคิดจะมุ่ง อยากจะได้อยากจะเอา ของคนอื่นเขาเพ่งเล็งอย่างเดียววันๆไม่ทำอะไรนะคิดจะเพ่งเล็งจะเอาของคนอื่นอย่างเดียว นี่กิเลสมันหนา กิเลสหนาเตอเลยวันๆก็คิดหาวิธีที่จะเอาของคนอื่น คิดจะเอาเปรียบคนอื่น เนี่ย นะท่านบอกว่า เนี่ย มันจะเสื่อมในทรัพย์ เพราะลองคิดดูว่า คนที่ เราคบใครบางคนเนี่ย นะ คนนั้นมีนิสัยที่จะ อยากได้แต่ของคนอื่นเขา นะคิดเพ่งเล็งคิดจะเอาเปรียบเราตลอด นะจิตคิดแต่อยากได้อย่างเดียวอยากได้อยากเอา ไม่เคยเสียสละเลย นะวันๆคิดไม่เป็นเรื่องอื่นคิดจะเอาเปรียบชาวบ้านเขาอย่างเดียว นะถ้าเป็นเราเราจะคบหาไหม นะ นะ แล้วคนประเภทนี้ จะไปทำธุรกิจค้าขายกับคนอื่นนะคนอื่นเขาจะคบหาไหมล่ะ คนอื่นเขาจะเล่นด้วยไหมคนอื่นเขาจะกล้าลงทุน กล้าคบค้าสมาคมทำธุรกิจหรือว่า ทำการค้าขายด้วยไหม นะ คงไม่มีใครกล้าเนาะ นะ นะถ้านิสัยอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็คงโดนตลบหลัง เออ โดนตลบหลังโดน เอ่อ ปอกลอก <laughs> นะคนประเภทนี้ยังจะได้เนาะ นี่แหละครับถ้าคนประเภทนี้ เขาจะเสื่อมไหมเสื่อมแน่นอนครับเสื่อมจากคุณงามความดี นะ พอใครเห็นเขาก็เอาไปนินทา เขาก็จะดูถูกดูแคลน นี่เสื่อมจากคุณงามความดี คงไม่มีใครสรรเสริญว่าไอ้คนนี้โอ้ นะ ดีจังคงไม่มีเนาะนะถ้าคนคิดอยากจะได้คิดอยากจะเอาอย่างเดียวเอาเปรียบชาวบ้านเขานี่ไม่มีใครไปสรรเสริญหรอก มีแต่เขาจะเก็บไปนินทามีแต่คนเขาจะ เอาไป ตำหนิติเตียนหรือว่า นะไปพูด เรื่อง ที่ อุปนิสัยใจคอที่เขาเป็นนะ นะครับนี่ก็เลย ท่านถึงบอกว่าเสื่อมในคุณงามความดีหรือว่าเสื่อมในทรัพย์เสื่อมในทรัพย์ก็ไม่มีใครจะไปทำมาหากินด้วยหรือทำธุรกิจด้วยหรือจะไปคบหาสมาคม ทำ กิจการงานด้วย นี่แหละครับท่านถึงบอกว่าเสื่อมในทรัพย์ ปฏิสนธิ ในตระกูลต่ำ ทำไมถึงบอกอย่างนั้น นะไปปฏิสนธิในตระกูลต่ำก็คือไปเกิดในตระกูลที่ต่ำ ต่ำในที่นี้ก็หมายถึงตระกูลที่ทุกข์ ตระกูลที่ ไม่มีความสุข ด้วยอานิสงส์ ด้วย วิบากกรรมอำนาจของวิบากกรรมที่เขาทำไว้ นะ นะเขาจะได้เกิดในตระกูลที่ต่ำ เพราะความโลภความอยาก นะความอยากจะได้ความอยากจะเอาเอาเปรียบชาวบ้านเขาเนี่ย ก็เป็น วิบากกรรมที่ให้เขาไป เกิดในตระกูลที่ต่ำ นะครับ นะใครเขาเห็นเขาก็จะนะดูถูกดูแคลน นะดูหมิ่นดู ดูถูกอยู่แล้วนะเพราะว่า เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คงไม่มีใครที่จะไปสรรเสริญ นะ นี่ก็คือ ข้อที่ สอง ในข้อที่สาม นะมักจะได้รับคำติเตียน อันนี้ก็แน่นอนนะไม่มีใครสรรเสริญนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ นะ ถ้าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นจะเอา วันๆนี่คิดอยากจะเอาของชาวบ้านเขา ไม่เคยจะเสียสละเลย นะคิดอยากจะกอบโกยคิดอยากจะเอาอย่างเดียวหาลู่ทางหาวิธีคิดจะเอาเปรียบ คนอื่นเขา เห็นแก่ได้เนี่ย ลอง คิดดูว่ามีคนสรรเสริญไหม ไม่มีหรอก นะมีแต่คนตำหนิ มีแต่คนนินทาเอาเรื่องอย่างเงี้ยนิสัยอย่างนี้ อ่า มีแต่คนเขาจะ โจทย์ขานในเรื่องของ อ่าความชั่วของตัวเอง นะครับ นะก็เป็นอย่างนั้นนะนะ นะมาดูข้อสุดท้าย ขัดสน ในลาภสักการะ นี่ ก็อย่างที่บอกกันแหละนะ จะทำอะไรก็ไม่มีใครจะคบหาด้วย จะค้าขายก็ไม่มีใครจะ อยากจะค้าขายด้วย กลัวนะกลัวถูกโกง นะคิดอยากจะเอาอย่างเดียวอ่ะรู้นิสัยรู้ไตแล้วเนี่ยใครอยากจะคบหาใครอยากจะทำกิจกรรม ทำธุรกิจด้วยอ่ะ นะ นี่ท่านถึงบอกว่าเสื่อมจากลาภสักการะ นะ เพื่อเพื่อน พวก เพื่อนหรือว่าญาติมิตรมิตรสหายนี่ก็เอื้อมละอานะครับเขาก็ไม่อยากจะเสวนาด้วยนะ นี่คือ ผล จาก การทำอภิชฌา หลังจากที่ไปปฏิสนธิในอบายภูมิแล้ว ก็ให้ผลหลังจาก มาเกิดเป็นมนุษย์ เรียกว่าประวัติการ นะ คือในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ เราสังเกตได้ง่ายนะ ใครบ้างที่มี นะได้รับ ผลในห้าอย่างขออภัยสี่อย่างอย่างที่อธิบายไปนี่แหละ นะ ใครขาดลาภ ขัดสนในลาภสักการะก็แสดงว่า ล่วงกรรมบทมาแล้วก็อภิชฌา นะใครถูกตำหนิติเตียนบ่อย ก็แสดงว่าล่วงกรรมบทมาแล้วในอภิชฌา นะ ใครเกิดในตระกูลต่ำแสดงว่าล่วงกรรมบทมาแล้วในอภิชฌาในชาติอดีต นะ ใครเสื่อมจากทรัพย์เสื่อมจากคุณงามความดี นั่นก็แสดงว่าล่วงมาแล้วล่วงอภิชฌาใน ชาติอดีตที่เป็นมนุษย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอภิชฌานี่ แม้คิดก็บาปแล้ว ถ้าครบกรรมบท นะ เรามาสังเกตดูเราเป็นบ่อยไหม นะเราเป็นบ่อยไหม ถ้าเป็นบ่อยเมื่อไหร่นี่เป็นอาจินยกรรมนะคิดบ่อยๆคิดในเรื่องของอภิชฌาบ่อยๆนี่เป็นอาจินยกรรมเลยนะ ถ้าเป็นอาจินยกรรมนี่โอ้โหสิ้นใจพระกายแตกนี่อบายภูมิลงเลยนะ ยิ่งคิด นะ ยิ่งคิดเรื่องบาปบ่อยๆนี่ ก็จะสั่งสมในภาวะจิต นะ สั่งสมในภาวะจิต สั่งสมบ่อยๆขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น จนท่านเรียกว่าอาจินยกรรมคือทำกรรมประเภทที่เป็นบาปเป็นอกุศลบ่อยๆนะถ้ามันหนักหน่วงจนถึงขนาด ติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย หิริโอตตัปปะมันจะไม่มี มันจะไม่เกิดแน่นอน เพราะมันเป็นนิสัยอุปนิสัยแล้ว การสั่งสมอกุศลบาปอกุศลจนเป็นอุปนิสัยเนี่ย อันตราย เป็นอากิญญกรรม อาจินยกรรมก็คือการทำกรรมบ่อยๆ ทำกรรมไม่ดีอ่ะทำบาปอกุศลเรียกว่าอาจินยกรรม สิ้นใจเพราะกายแตกในขณะ ที่จิต อยู่ในอาจินยกรรมแล้วก็ อบายภูมิอย่างเดียวที่รออยู่ นะครับเพราะนั้นการสั่งสมเรื่องของ อาจินยกรรมในส่วนของอภิชฌานี่ อันตราย แม้แค่คิดท่านก็บอกว่า มีองค์ธรรมบาป คิด อยากได้มาเป็นของตน ทรัพย์นั้นไม่ใช่ของเรา แล้วก็คิดน้อมมาใส่ตนก็คืออยากได้มาเป็นของตน มีแค่สองข้อนะองค์ธรรมของอภิชฌาเนี่ยนี่ครบองค์บทแล้วนะ เพราะนั้นมันร้ายแรงขนาดไหนแค่สองข้อเอง นะถ้าครบองค์ธรรมแล้วก็จิต ดับในขณะนั้นอบายภูมิเดียวที่รออยู่ นะครับ ท่านถึงว่าอภิชฌานี่ร้ายกว่า ปาณาติบาต กาเมสุมิจฉาจาร แล้วก็ อทินนาทาน แล้วก็ร้ายกว่าพวก วจีทุจริตอีกพูดปด นะ แล้วก็ พุทธวาท ปิสุนวาท สัมผัสปราปะพวกนั้นยังเป็นรอง นะทำไมท่านถึงบอกว่าร้ายกว่าเพราะมันต้นตอ มันเป็นต้นตอเพราะมันเกิดจากการปรุงแต่งจิต นะ มันเป็นต้นตอเลย นะเพราะอยู่ที่จิตเป็นการปรุงแต่งจิต บุญบาปจะสำเร็จได้ก็อยู่ที่จิต นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จิตนั้นเป็นใหญ่จิตนั้นเป็นประธาน จะเป็นบุญจะเป็นบาปก็อยู่ที่จิต นะ นะ ท่านถึงตรัสว่าจิตนี่แหละ เป็นประธาน มโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานั่นแหละครับ อ่ะ ก็ ขอให้เข้าใจนะครับอธิบายพอให้เข้าใจเมื่อคืนก็ได้อธิบายไปแล้วเรื่องของอภิชฌานะวันนี้ก็มาทบทวน นะให้เกิดสติให้เกิดปัญญานะครับ เรื่องของอภิชฌา เป็นอกุศลกรรมบถสิบในข้อที่แปดเรื่องของ มโนทุจริต เรื่องของจิตใจนะครับ คือทางกาย